สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไร
เราจะ วันเกิดน้องกะทิวันนี้เราจะมาซื้อสกุ๊ตเตอร์ไฟฟ้านะคะ น้องกะทิตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไหนตื่นเต้นเขาตื่นเต้นแบบนี้เหรอ ไหนตื่นเต้นแบบไหน ไหนใครถือกล้องให้น่ะไหน
แม่โบ
ไหนแม่โบอยู่ไหน
นี่ค่ะ
โอ้นี่ไง <laughs> วันนี้เราก็มาซื้อสกุ๊ตเตอร์ไฟฟ้าให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องกะทินะครับ วันเกิดน้องกะทิเป็นวันตรงกับวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม นะครับ เกิดวันเดียวกับ
น้องกะทิ 5 ขวบนะคะ
พ่อเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้เราก็ถึงไหนแล้วลูกถึงอะไรน่ะบิ๊กซี
บิ๊กซี
ถึงบิ๊กซีแล้วใช่ไหมลูก โอ้ ไหนไหนไหนแม่กลับกล้องดูสิบิ๊กซีกลับกล้องเลย
ตรงหลัง
ถึงบิ๊กซีแล้วกล้องหลังนี่ตอนนี้เราก็ มาถึงบิ๊กซีแล้วก็
อ้าวทำไมมันไม่ให้กลับกล่อง
ถึงที่จอดเป็นที่เรียบร้อย
มันไม่ให้กลับกล่องอ่ะ
แล้ว
นี่ไงกดตรงนี้นี่
ไม่ใช่ตรงนั้นเป็นถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปอ๋อไม่ใช่ อ่ะโอเคถ้างั้นเราลงไปดูสกูตเตอร์ที่ลานที่ในบิ๊กซีเลย โอเคไหมคะลูก
แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ
พักกล้องตรงนี้ก่อนปั๊บแล้วก็ขาถ่ายต่อ พัก ตอนนี้ เราก็ถึงบิ๊กซีแล้วนะครับ กำลังจะเดินเข้าไป นะครับกำลังเดินเข้าไปตอนนี้น้องกะทิตื่นเต้นไหมลูก ไปเราไปเข้าไปในบิ๊กซีกันนี่ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับอันนี้ร้านสกูตเตอร์นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ3คัน นะครับตอนนี้แม่กับลูกกำลังทดสอบอยู่ครับตอนนี้คันนี้รุ่นนี้เหลือสีเดียวครับ <laughs> เหลือสีเดียวครับ เรามาดูกันครับว่าตอนนี้ จะลองยังไงครับ ไปแล้วครับลองเลยครับ ค่อยๆบิดนะค่อยๆบิดนะ แฮนด์ต้องไปตั้งแฮนด์ใหม่ ยังไม่ชิน ต้องขาขึ้นแล้วก็บิดเลย ไปแล้ว เอาแล้ว ขี่ในห้างเลย โอ้เหมือนมันโอ้มีเบรกด้วยมีเบรกด้วยมีไฟเบรกด้วย มีไฟเบรกด้วยโอ้ ไหนเบรกสิเบรกสิ ไหนกำเบรกกำเบรกดูกำเบรกดูโอ้สุดยอดเลย ตอนนี้สีไม่มีครับไม่มีสีที่ชอบเลย ไม่มีสีแดงเลย วันนั้นเรามานั่งสีแดงนะวันนั้นนะ ผมว่าพี่ก็น่าจะจำได้ <laughs> วันนั้นมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยวันนั้น นี่ หนูชอบไหมลูกหนูชอบไหม โอ้ โอ้ไปลองถึงนู่นแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วครับ ลองไปลองมาจะทั่วห้างแล้วครับ อันนี้ ฮะ อันนี้นี่อันนี้มีรอย อันนี้สีอันนี้ ฉีดสีมาไม่ครบ <laughs> ตอนนี้แม่กับลูกกำลังมันนะครับ <laughs> ลองอีกรุ่นครับ ลองอีกรุ่นไปแล้วครับไปแล้ว เอาดีๆนะครับเอาดีๆนะครับ ไปแล้ว อันนี้รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งโอ้ โอ้โห <laughs> แต่ตอนนี้แรงกว่านี่ โอเค แต่ตัวนี้มันเป็นระบบสายพานสายพานมันจะรูดมันจะลื่น ตอนนี้มันเป็นระบบสายพานพ่อศึกษามาแล้วตอนนั้นเป็นระบบมอเตอร์อยู่ในตัว มอเตอร์ในล้อ ตัวนั้นทนกว่า ไปแล้วครับตอนนี้เราก็จะออกจากห้างแล้วเรียบร้อย ขี่ไปเลย โอ้ยรอพ่อด้วยรอพ่อด้วย โอ้โหไปแบบไม่รอเลยครับ ไปแบบไม่รอโอ้โหมีไฟเบรกด้วยครับ โอ้ข้ามถนนให้ระวังเลย โอ้ นู่นมานู่นแล้วครับโอ้โห ขี่มาเลย โอ้โห โอ้ เบรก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  โอ้สีเดียวกับรถเลยนะครับโอ้โหสีเดียวกับรถเลย โอ้ โอเคนะครับ ไหนไหนเสียงแต่ โอ้ <laughs> วันนี้นะครับเป็นวันเกิดน้องกะทิ น้องกะทิก็
ซื้อของแท็กซี่
น้องกะทิก็ได้ของขวัญวันเกิดเป็นที่เรียบร้อยนี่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 
สกุตเตอร์
สีเดียวกับรถสีเดียวกับรถอะไรเนี่ยสีเดียว
ไข่มุก
กับรถไข่มุกเลย สำหรับคลิปนี้วันเกิดน้องกะทิปีนี้ก็ได้สกุตเตอร์ไฟฟ้า1คัน กับแม่โบสีขาว
สีขาว
ปีนี้ได้คันใหญ่
ปีนี้ได้คันใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เย้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกะทิทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ